โดยภายในงานนักเรียนได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 3 ฐานได้แก่ ฐานชมภาพยนตร์ ฐานถอดและวางรองเท้า ฐานศีล 5 และกฎแห่งกรรม ในส่วนคุณครูได้รับความเมตตาจากพระมหาธานนท์ เวคชโย ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดยโสธร ได้แสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งนำคณะครูปฏิบัติธรรม และมอบของที่ระลึกให้แก่คณะผู้บริหาร รวมทั้งคุณครูที่มาร่วมงานในครั้งนี้ นอกจากนี้ช่วงพักกลางวันยังเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทุกคนได้อิ่มอร่อยกับอาหารมากมายที่ผู้ใหญ่ใจดีนำมาออกร้านให้กับน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ส่วนภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากพระมหาธานนท์ เวคชโย ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดยโสธร ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่เด็กหญิงพัชรา คำทอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนทรายมูลวิทยา จังหวัดยโสธร ตัวแทนเด็กดี V-Star จะได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่มาร่วมงาน และให้โอวาท ข้อคิดที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แก่นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม และปิดท้ายด้วยการจับสลากของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรม โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ผู้ใหญ่ใจดีและผู้มีส่วนร่วมทุกท่านต่างมีความสุขในการแบ่งปันทั้งความรู้ รอยยิ้ม และความสุข ซึ่งเด็กๆต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอบคุณที่ชมรมพุทธศาสตร์สากล ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ทำให้ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม นับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เหมือนได้ปลูกต้นกล้าในใจของนักเรียนทุกคน เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนเก่งและดีต่อไปค่ะ